สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังสวนลุมพินี ทรงเปิดงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งสภากาชาดไทยจัดขึ้นในแนวคิด เก้า ทศวรรษใต้ร่มพระบารมี สดุดีสภานายิกาสภากาชาดไทย เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา และทรงดำรงตำแหน่งองค์สภานายิกาสภากาชาดไทย หกสิบหก ปี ในรูปแบบไฮบริดอีเวนต์ผสมผสานระหว่าง on ground ณ สวนลุมพินี และออนไลน์บนแพลตฟอร์ม ดับเบิลยู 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 ดอท งานกาชาด ดอท คอม และ ดับเบิลยู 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 ดอท เรดครอสแฟร์ ดอท คอม เพื่อหารายได้ทุนเสด็จพระราชกุศลบำรุงสภากาชาดไทย ในการนี้พระราชทานเกียรติบัตรแก่ผู้ชนะการประกวดร้านกาชาด ผู้ชนะการประกวดกุลบุตรกาชาด และกุลธิดากาชาด รวมถึงผู้สนับสนุนการจัดงานกาชาด พร้อมกันนี้ผู้มีจิตศรัทธาเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลบำรุงสภากาชาดไทย สมทบงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า